ทำงานบริการบนเครื่องบินแบบเรา ก็อยากเดินทางสะดวกและได้ความเงียบสงบแบบนี้ สถานที่ที่เราจะได้ชาร์จพลังแบบเต็มร้อย โครงการนี้มีแนวคิดแบบ OxygenCommunity เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติ วันนี้จะพามาชมทาวน์โฮมแบบโมเดิร์นที่รองรับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำและจอดรถได้ถึง สอง คัน มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ถือว่ากว้างมาก มีห้องนั่งเล่นให้นั่งพักผ่อนเวลาไม่มี flight บิน ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะมีพื้นที่ให้วางโต๊ะกินข้าวได้แบบนี้เลย ส่วนใครที่ชอบทำอาหารมาดูห้องครัวกัน ทางโครงการลงเสาเข็มเพื่อรองรับการต่อเติมในอนาคตให้ด้วยนะ ใกล้ๆกันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำที่แบ่งสัดส่วนชัดเจน วัสดุเทียบเท่ากับบ้านเดียวห้องอเนกประสงค์ห้องแรกสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กก็ได้
มาดู
ที่นี่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เพราะโถงบันไดสูงและมีหน้าต่างเพิ่มแสงธรรมชาติ ห้องน้ำด้านบนแบ่งเป็นโซนแห้งและโซนเปียก เหมาะสำหรับเวลาเร่งรีบ
จะพาไปดูห้องนอนที่สอง
พื้นที่ค่อนข้างกว้างและเป็นสัดส่วนต่อมาห้องนอนที่
ต่อ
สาม สามารถทำเป็นห้องนอนหรือห้องแต่งตัวก็ได้ ไฮไลท์ของเราคือ Master Bedroom ที่มีฝ้าเพดานสูงถึง สาม เมตร โล่ง สบาย ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว แบ่งโซนเปียกและแห้ง ไปกันต่อที่ โอ ทู Club มีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ส่วนใครชอบออกกำลังกาย ที่นี่ก็มีฟิตเนสให้ด้วยนะ ต่อมา Co-working Space เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากทำงานที่บ้าน พื้นที่กว้างนั่งทำงานได้สบายๆ ห้องถัดไปถูกใจวัยจิ๋ว Kids Room จุดเด่นของโครงการก็คือทะเลสาบ เหมาะสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้ง แอร์แบบเราชอบเพราะอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ทางด่วนบูรพาวิถี ตอนนี้ฉลอง ยี่สิบห้า ปีกับปริญสิริ ลดสูงสุด ห้าแสน บาท กับราคาเริ่ม สองถึงสี่ ล้าน สนใจคลิกเลยหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม